ในช่วง Lockdown แบบนี้สามารถหาซื้อสินค้าจาก AppleSheep ได้ที่ไหนบ้าง คลิปนี้ AppleSheep มาบอกแหล่งชี้เป้าให้แบบเต็มๆง่ายๆครับ สวัสดีครับ ผมลิฟจาก AppleSheep นะครับ วันนี้จะบอกให้ว่าสามารถหาซื้อสินค้าจาก AppleSheep ได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็จะบอกชี้แหล่งกันทั้งออฟไลน์และออนไลน์กันเลยนะครับ ก็ในช่วง Lockdown แบบนี้นะครับ ทางช่องทางออฟไลน์บางช่องทางของทาง AppleSheep อาจจะปิดไปบ้างนะครับ แต่ก็คลิปนี้อัปเดตกันเผื่อที่หลายคนอาจจะไปหาสินค้าของ Sheep หรืออยากจะไปลองอยากจะไป test จะได้รู้ถูกว่าที่ไหนเปิดที่ไหนปิดนะครับ แล้วก็มาอัปเดตกันว่าตอนนี้ AppleSheep มีกี่สาขาที่เป็นออฟไลน์กันแล้วนะครับ สาขาของ AppleSheep Flagship Store มีถึง สาม สาขาด้วยกันนะครับ สาขาแรกครับจะอยู่ที่ใกล้ๆกับ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวเลยครับ เดินมา ห้า นาทีถึงนะครับ จะอยู่ในร้านกาแฟชื่อว่า Sheep in the City นะครับ เดินขึ้นมาชั้น สอง ก็สามารถมาหา AppleSheep ได้แล้ว สาขานี้ยังคงเปิดอยู่ทำการปกตินะครับ โดยในช่วง Lockdown แบบนี้ในช่วงที่โควิดกำลังระบาดอย่างรุนแรงช่วงนี้ เราก็ดูแลลูกค้าทุกคนแบบเต็มที่และมีมาตรการแบบเต็มที่มากๆนะครับ ก็คือว่าลูกค้าที่มาเราจะขออนุญาตลูกค้าว่าขอรับลูกค้าอยู่ทีละคนครับที่ชั้นสอง ก็คือว่าพอจบแล้วหนึ่งเซตให้ลูกค้าสามารถเลือกสามารถซื้อได้เต็มที่นะครับ พอซื้อเสร็จแล้วก็ ลูกค้าอีกท่านที่มารอคิวก็สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับ เพื่อที่จะเว้นระยะห่างทั้งในแง่ของการซื้อการลองแล้วก็การรอคิว แล้วก็มีการวัดไข้นะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกอย่าง แล้วก็ใส่หน้ากากแบบเต็มที่ดูแลเต็มที่เพื่อให้จำกัดการระบาดให้อยู่น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นใครที่จะมาลองสินค้าในเขตกรุงเทพนะครับ สามารถที่จะมาลองที่ร้าน Sheep in the City ตรงใกล้ๆกับ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวได้อยู่เช่นเคยครับในส่วนสาขาที่สองของเรานะครับ ก็คือว่าที่สาขา Central World ชั้นสี่นะครับ ตอนนี้ปิดทำการครับ ตามมาตรการของรัฐ ฉะนั้นคนกรุงเทพครับ ถ้าแนะนำว่าอยากลองอยากซื้อจริงๆ อยากมาลองสัมผัสลอง test มาซื้อที่ตรงใกล้ๆกับ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวได้ครับ คราวนี้ต่างจังหวัดนะครับ เรามีสาขาน้องใหม่ครับ อยู่ที่ Central Airport Plaza เชียงใหม่ครับ ตอนนี้ก็เปิดทำการอยู่ปกตินะครับ สามารถที่จะซื้อได้เลย ร้านอยู่ข้างหน้า iStudio นะครับ อยู่ตรงโซนลิฟต์แก้วนะครับ ใครมาซื้อก็สามารถที่จะมาลองได้ทั้งเคสของ Sheep ปากกาฟิล์มกระเป๋า TomTop หรือว่าเคส iPhone ก็สามารถที่จะมาลองได้ เราพร้อมบริการและขายแบบให้ลูกค้ารู้สึกเป็นกันเองและสบายใจที่สุดเลยนะครับ คราวนี้จบออฟไลน์แล้วนะครับ มาสู่ออนไลน์กันครับ ออนไลน์ของ AppleSheep เปิดทำการปกติเลยนะครับ สามารถซื้อได้ทาง Website ของ AppleSheep ที่นี่นะครับ ที่ Facebook ที่นี่นะครับ ที่ Instagram ตรงนี้นะฮะ หรือว่าที่ ไลน์ ก็ได้นะครับ สี่ ช่องทางนี้มีแอดมินบริการทุกคนพร้อมให้คำแนะนำ อยากได้คำปรึกษาเรื่องการใช้งาน iPad เลือกการซื้อว่าซื้อรุ่นนี้แล้วมันจะมีเคสอยู่ไหม มันจะมีฟิล์มรองรับไหม มีกระเป๋า มีปากกาที่รองรับไหม มาขอคำแนะนำได้เต็มที่ครับ เลือกเคสไม่ถูก เลือกสินค้าไม่ถูก มาถามแอดมิน มาถามทีมงานของ AppleSheep พร้อมให้คำแนะนำเสมอครับ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ขอให้แค่มาถาม ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับ เราพร้อมบริการด้วยใจเสมอครับผม สามารถถามตรงนี้ได้ในแต่ละช่องทางได้แบบเต็มที่เลยนะครับ คราวนี้มาเข้าเรื่องสุดท้ายกันแล้ว รู้ว่า AppleSheep สามารถที่จะซื้อได้ที่ไหนบ้างแล้ว มาดูครับว่า AppleSheep จริงๆแล้วขายอะไรบ้าง บางคนอาจจะเข้าใจว่า AppleSheep แล้วจริงๆขายแต่สินค้าที่เป็น Sheep นะครับ ความจริงแล้ว AppleSheep เป็นเว็บไซต์ e-commerce เว็บหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะซื้อสินค้าของ Sheep ได้รวมถึงแบรนด์อื่นๆนะครับ ใครกำลังมองหาเคสไม่ว่าจะเป็น ยู เอ จี เอส ซี เอ็ม หรือเคสทางเลือกอื่นๆ ทาง AppleSheep มีขายหมดนะครับ เราไม่ได้ขายเฉพาะสินค้าของตัวเองที่ออกแบบเท่านั้น เคสอื่นๆแล้วก็เป็น Official Distributor และ Official Reseller ของหลายแบรนด์มากๆนะครับ มาเลือกซื้อกันได้ครับไม่ว่าจะเป็นเคส เป็นฟิล์ม เป็นกระเป๋า เป็นปากกา เป็นหูฟัง เป็นลำโพง เรามีค่อนข้างหลากหลายมากๆ และถ้าเลือกไม่ถูกนะครับ แอดมินเรา scope ลงได้นะครับ ว่า เอ้ย อันนี้ใช้งานแบบนี้เหมาะกับแบบนี้ ใช้งานแบบนี้ใช้ปลอกปากกาดีไหม เน้นใช้งานไปข้างนอกแบบนี้กระเป๋าแบบไหนดีนะครับ เราไม่ได้นำเฉพาะสินค้า Sheep ทุกแบบที่เหมาะที่สุดกับ budget กับไลฟ์สไตล์แต่ละคน เราพร้อมที่จะบริการและแนะนำทุกคนเต็มที่ครับ ฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ ที่จะบอกว่าณในช่วง Lockdown แบบนี้ที่แต่ละคนอาจจะหาช่องทางการซื้อสินค้าลำบากอยู่ บางคนอาจจะอยากลองจับของก่อนจริงๆที่จะซื้อออนไลน์ ออฟไลน์ของ AppleSheep ก็มีให้ลองตามสาขาที่ผมบอกไปนะครับ หรือว่าถ้าใครสะดวกออนไลน์ Work from home ช่วงนี้ไม่อยากออกไปไหน AppleSheep มีแอดมินพร้อมบริการนะครับ ตั้งแต่เช้ายันดึกยันมืดครับ เรามีแอดมินตอบจนถึงเที่ยงคืนเลยครับ ทักกันมาได้พร้อมตอบเสมอ ส่งฟรี เคอรี่ เช่นเคยครับ หวังว่าทุกคนจะ stay safe ทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็รอดกันผ่านวิกฤตโควิดในช่วงที่มันรุนแรงมากๆ เช่นนี้ไปด้วยกันนะครับ AppleSheep พร้อมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจาก AppleSheep ครับ ขอบคุณครับ